เอาละครับผมสัปดาห์แห่งโรงละครของ Decentraland นะครับผมสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจมากซึ่งผมเอามาพูดได้เร็วกว่าปกติมากนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบมานานนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับผมเรามาดูกันดีกว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมในข่าวสาร Metaverse Pride นะครับผมของ Decentraland เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับการเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจของ Decentraland นะครับผมที่รอคอยมายาวนานได้เริ่มต้นขึ้นแล้วงานเฉลิมฉลองประกอบด้วยพาเหรดภูมิใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันนะครับ เต็มไปด้วยขบวนแห่อันน่าเกรงขามนักเต้นที่มีสีสันตารางเสวนาผู้เชี่ยวชาญที่มีการดูแลและอื่นๆอีกมากมายในการขยายเสียงของชุมชน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ บวกนะครับผม เตรียมทำข่าวสารได้เร็วๆนี้ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมอย่าพลาดอีเวนต์สำคัญในการเฉลิมฉลองวันศุกร์ที่ สามมิถุนายนนะครับผม สิบห้า ศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี ก็เท่ากับบวกเจ็ดเข้าไป สองทุ่มสี่ประมาณสี่ทุ่มนะครับผมเสวนาเปิดประเด็นนะครับเว็บสามพื้นที่ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ บวกนะครับที่ดูแลโดย David Cash นะครับผมสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เกมแจมนะครับผมน่าจะได้ถึงเวลานะครับผมที่เป็นเลิกแล้วนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าคนที่ได้รับไปก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผม ห้าพัน มานา ที่ดินที่ได้รับนะครับผม Decentraland Game Jam เขาคุณน่าจะได้รับในสิ่งที่คุณได้ส่งไปนะครับผม กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับผมคุณสามารถจับจองนั่งที่นั่งนะครับผม Decentraland Theater นะครับ Opening นำเสนอภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์ Jim Jones X Migos นะครับผมนำสนับสนุนโดย Limware นะครับผม ดังนั้นที่เห็นนะครับผมคือวันที่สองมิถุนายนช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับผมบวกเจ็ดเข้าไปก็น่าจะประมาณตีห้าของวันนี้นะครับผมซึ่งอาจจะไม่ทันแต่ไม่ต้องซีเรียสมันนะครับผมอะไรที่ไม่ทันก็ช่างหัวมันนะครับผมดูย้อนหลังได้ไม่ต้องซีเรียสฮะ ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าสำหรับพันคนแรกที่เข้าร่วมฉายภาพยนตร์ใน Decentraland จะได้รับ AirDrop Digital Wallaby พิเศษฟรีนะครับผมขับเคลื่อนโดย Mod Studio ที่ทุกคนมี Wallaby อยู่ในกระเป๋าแล้วเงินจะสามารถเข้าถึง Whitelist Mint ที่ในเดือนมิถุนารวมถึงตั๋วฟรีสำหรับกิจกรรม ไอ อาร์ แอล ใน New York City สำหรับสัปดาห์ NFT ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับผมซึ่งเอาตรงๆนะตีห้าผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมสภาพผมคงดอกดอยพอสมควรนะครับผมสำหรับใครไหวก็ลองไปดูได้นะครับ ดูการเปิดตัวของ New อ่า Creta เอส ยู วี ของ Hyundai นะครับผม Creta Verse นะครับผมวันพฤหัสนะครับที่เก้าหรือตรงกับวันที่วันเอาง่ายๆเราดูได้สองวันนะครับผมเก้ากับสิบนะครับผมแต่จากที่เห็นก็คือวันที่สิบนะครับผมวันที่สิบเอ็ดนะครับของเรานะครับผม Hyundai จะเปิดตัว New Creta Creta นะครับผมใน Decentraland อย่าพลาดประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครจุดขาย New Creta ในย่านย่านพิพิธภัณฑ์นะครับผมสามารถเห็นรถ เอส ยู วี รุ่นใหม่นะครับผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผม อย่าลืมพลาดงานปาร์ตี้นะครับผม บี เอฟ บี เอฟ Towers อ่านผิดตรงกูอ่านผิดแน่ๆเลยกูต้องอ่านอะไรผิดสักอย่างแน่ๆเลย เป็นจักรวาลเสมือนจริงนะครับผม บี เอฟ นะครับผมมารวมตัวกันเพื่อยกระดับวัตถุประสงค์ของการสะสมนะครับผมและก็แน่นอนสุดเปิดเผยใบหน้าของเขาเป็นครั้งแรกใน NFT ที่ออกแบบสามมิติคุณภาพสูงอย่างมีเอกลักษณ์นะครับผม แล้วก็ช่วยให้สมาชิกปลดล็อกสิทธิพิเศษการ drop การจับฉลากเนื้อหาอื่นๆในอนาคตนะครับผมสำหรับใครสนใจก็ไปดูกันได้นะฮะ ส่วนอันสุดท้ายครับในวัน วันนี้นะครับผมตอนประมาณแปดโมงนะครับผม ปาร์ตี้ฮูซี่ NFT นะผมเปิดเผย ดี เจ ดาว ดี เจ ดับด็อกส์นะครับผมซึ่งคุณสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้ในกิจกรรมช่วงกิจกรรมพิเศษเนี่ยนะครับคุณยังสามารถรับ NFT ได้อีกด้วยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจับรางวัลนะครับผม Prize จับภาพหน้าจอบนดาดฟ้าของฮูซี่นะผมเพลิดเพลินกับรายการของ ดี เจ แชร์บน Story ไอ จี ของคุณนะครับผมและแท็ก at h u s i official นะผมเพื่อรับรางวัล Husi นะครับโดย เปโตกัตตี้ NFT นะผมซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างน่าสนใจนะ NFT ตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมประมาณนี้ครับของสัปดาห์นี้ที่น่าสนใจนะครับผมของตัว Decentraland นะครับผม ส่วนในสุดในกิจกรรมอื่นๆที่เกิดขึ้นยังมีอีกกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายนะคุณสามารถเข้าไปดูได้เสมอนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ